สวัสดีครับ แม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ทุกท่านครับ สมพร Channel ครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ หนูจะนำเรื่องราวของปกปฏิทินของหลวงปู่สวงมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ เป็นการแปล ตัวเลขข้ามงวดนะครับ ก็ถือว่า ปฏิทินของหลวงปู่สวงนะครับ การแปลปฏิทิน ข้ามงวดนะครับ ก็ถือว่า ให้โชคกันทั่วหน้าเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ หนูก็ขอรบกวนเมตตากดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์นะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ แชร์เยอะๆเลยนะครับ แชร์ลงกลุ่ม แชร์ลงหน้าเฟซนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ กดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆจากหนูนะครับ เลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบวัด ไผ่พัฒนากันก่อนเลยนะครับ ครับ นี่ก็เป็นบริเวณนะครับศาลาถมนะครับ ครับ นี่ก็เป็นภายในนะครับ ภายในศาลานะครับ มี รูปนะครับหลวงปู่นะครับ เยอะแยะเลยนะครับ และรูปที่วัดนะครับ ในการทำพิธีต่างๆนะครับ นี่นะครับ ครับ นี่ก็เป็นนะครับคำนมัสการนะครับ หลวงปู่สวงนะครับ เดี๋ยวก่อนไปวิเคราะห์นะครับ เราจะมาท่องคำนมัสการของหลวงปู่สวงกันก่อนเลยนะครับ ตั้งนะโมนะครับสามจบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมโพธิสัตโต มหาคุโน มะทิทิโก มหาลาภโภ อหังปูเสมิ ละทิลาโภนิรัตตะ ลัง ปาสิทธิเม สาธุขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภมีหน้าที่การงานที่ดี ขอให้แม่แม่พ่อพ่อพี่พี่ทุกท่าน จงประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยเถิด สาธุ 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 ครับเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนจะไปวิเคราะห์นะครับ ใน การข้ามงวดนะครับของ1นะครับ กรกฎาคม 1 กรกฎาคมนะครับการวิเคราะห์ข้ามงวดนะครับ2564เดี๋ยวเรามา ทบทวนนะครับ งวดวันที่16มิถุนายน2564กันก่อนเลยนะครับ ที่หนูวิเคราะห์ไปนะครับ ที่หนูวิเคราะห์ไปวันที่16เดือน6นะครับแล้วเรามาทบทวนกันก่อนเลยนะครับ แปลตัวเลขปฏิทินหลวงปู่สวงวัดไผ่พัฒนา ที่หนูนะครับวิเคราะห์ไปก็มี8 3 9นะครับ แล้วก็8 3 6นะครับ แล้วทีนี้นะครับกลับหัวนะครับ กลับหัวดูนะครับก็มี6 3 2นะครับ นี่นะครับ ครับนี่ก็คือรูปแบบปฏิทินนะครับของเดือน7นะครับ เดือน กรกฎาคมนะครับ64นะครับ ที่หนูจะพามาวิเคราะห์นะครับก็คือในวันที่1ตรงนี้นะครับ วันที่1นะครับ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันเลยนะครับ ครับ นี่ก็เป็นตัวเลขนะครับของ วันที่1นะครับ จะสังเกตนะครับที่หนูให้ดูเมื่อกี้นะครับ ตัวเลขเหมือนจะเป็นเหมือน นะครับ3นะครับ เราก็มีนะครับ วงกลมตรงนี้นะครับเป็นสีทึบนะครับ เป็นสีทึบมานะครับ แล้วก็มีขั้นมาตรงนี้นะครับ ก็เป็นเหมือน7ก็ได้นะครับแล้วก็6ก็ได้นะครับ แล้วก็มีข้างล่างนะครับก็จะเหมือน8ก็ได้นะครับแล้วก็0นะครับ วันที่1นะครับ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์ ด้านตรงก่อนเลยนะครับ ด้านตรงนะครับก็จะเห็นว่า ก็จะเหมือน3ก็ได้นะครับท่านผู้ชม3ถ้าเอาอย่างมัน3ก็ได้แล้ว3แล้วก็7แล้วก็8ครับท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเหมือน2 7ได้เหมือนกันนะครับ3แล้วก็7 3 2ครับ3 2แล้วก็7นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในช่วงกลับหัวกันบ้างนะครับท่านผู้ชม กลับหัวนี้นะครับก็รู้สึกว่าจะเป็น ท่านผู้ชมเหมือน8นะครับ เหมือน8 8 9ก็ได้นะครับท่านผู้ชม8 9 7แล้วก็8 9 6ท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่นะครับ แปลได้ตัวไหนครับ ก็สามารถคอมเมนต์นะครับแชร์ นะครับ มาพูดคุยกันได้นะครับท่านผู้ชมนะครับตัวนี้กลับหัวนะครับจะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ความรู้สึกของหนูก็ชอบนะครับ8 9 7แล้วก็8 9 6นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขเรียงที่สวยนะครับ ไม่แน่นะครับผลสลากก็ค่อนข้างที่จะ มีบางงวดก็เรียงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะครับท่านผู้ชม ครับ ตัวนี้ครับท่านผู้ชม ก็เหมือนเลขเรียงเหมือน เลขเรียงของหลวงปู่เดือนชัยเหมือนกันนะครับที่เคยออกเรียงมาแล้วนะครับ4 5 6นะครับ ตัวนั้นนะครับก็เข้านะครับเป็น เลขท้ายลอตเตอรี่นะครับก็ถือว่าคนที่ นะครับ ได้รับโชคจากงวดนั้นก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวของสำนักฟันธงกันต่อเลยนะครับว่า มีตัวเลขตัวไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับ สำหรับนะครับสำนักฟันธงนะครับก็ให้มาแล้วนะครับ ฟันนะครับ4นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับชุด3ตัวว่ามีตัวไหนกันบ้างนะครับ ชุด3ตัวนะครับเดี๋ยวหนูจะเขียนลงกระดาษนะครับ ชุด3ตัวนะครับก็มี6 6 4 2นะครับแล้วก็3 4 6นะครับ แล้วก็3 4 7 8 2 1 6 4 1 3 2 6 4 2 7 8 2 9อันนี้ชุด3ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปดูชุด2ตัวกันบ้างนะครับว่ามี ตัวเลขตัวไหนที่น่าสนใจนะครับฟัน4นะครับ ก็คือเน้น4นะครับ4ก็มีนะครับมี นะครับ ชุด2ตัวนะครับก็จะมี42 46นะครับ47 21 82 41 26 27 29 34ระวังเบิ้ลหามนะครับระวังเบิ้ลหามก็มี6 4 4 4 4 8 4 8แล้วก็48นะครับ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดนะครับเป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับถ้าจะเสี่ยงโชคนะครับก็ขอให้ไปเสี่ยงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ10 นิ้วประกบพนมมือนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ